2 เทรนด์ที่กำลังเปลี่ยนโลก เปลี่ยนวิธีการใช้ชีวิตและการทำธุรกิจของพวกเราทุกคน เป็น 2 เทรนด์ที่มีศักยภาพในการเติบโต และเป็นโอกาสในการลงทุนสร้างผลตอบแทนมหาศาลครับ 2 เทรนด์ที่ว่านี้คือ BLOCKCHAIN และคริปโตเคอเรนซีหรือสกุลเงินดิจิทัล เหตุผลที่กระแสการลงทุนใน BLOCKCHAIN และคริปโตเคอเรนซีมาแรงมากเป็นเพราะอะไร และกำลังจะเปลี่ยนโลกในมุมไหน และเป็นโอกาสให้กับนักลงทุนอย่างพวกเราในด้านไหนบ้าง วันนี้ผมอิก บรรพตจากช่องถามอีกกับอิกทุกเรื่องที่นักลงทุนต้องรู้ชวนเพื่อนนักลงทุนมาวิเคราะห์หาโอกาสในการลงทุนกันครับ บล็อกเชนคือเทคโนโลยีการประมวลผลและจัดเก็บข้อมูลแบบกระจายศูนย์ ซึ่งข้อมูลจะถูกเก็บอยู่ในแต่ละบล็อกที่เชื่อมโยงกันบนเครือข่ายเหมือนกับห่วงโซ่ นี่ก็เลยเป็นเหตุผลว่าทำไมเราถึงเรียกว่าบล็อกเชนครับ ระบบนี้จะแตกต่างจากระบบรวมศูนย์แบบดั้งเดิมที่เราคุ้นชินกันครับ เช่นในปัจจุบันเวลาที่เราทำธุรกรรมทางการเงิน เราก็จะทำผ่านตัวกลาง ก็คือสถาบันการเงิน ซึ่งจะทำหน้าที่จัดเก็บข้อมูลของพวกเราทุกคนเลยนะครับ แต่การทำธุรกรรมผ่านบล็อกเชนไม่จำเป็นต้องผ่านตัวกลาง เพราะทุกคนสามารถเข้าถึงและได้รับข้อมูลชุดเดียวกัน นั่นก็แปลว่าข้อดีของบล็อกเชนคือมีหลายอย่างนะฮะ ตั้งแต่ความโปร่งใสแก้ไขข้อมูลได้ยาก เพราะทุกคนนั้นก็มีสำเนาหรือมีประวัติการทำธุรกรรมทั้งหมดอยู่แล้วทำให้สามารถตรวจสอบได้ และมีความน่าเชื่อถือนอกจากนี้ยังมีความปลอดภัยและช่วยลดต้นทุนการทำธุรกรรมเพราะไม่มีตัวกลางครับ ทำให้ในช่วงหลายปีที่ผ่านมาบล็อกเชนกำลังถูกนำมาใช้หลายอย่างเลยแหละครับ ทั้งการโอนเงิน การซื้อขายออนไลน์ หรือแม้กระทั่งการขนส่งสินค้า ที่น่าสนใจคือ Gartner บริษัทวิจัยและให้คำปรึกษาด้านเทคโนโลยีสารสนเทศ ชั้นแนวหน้าระดับโลกสำรวจบริษัททั่วโลกพบข้อมูลที่น่าสนใจครับ โดย 75% ของบริษัททั่วโลกสนใจ และพยายามที่จะนำบล็อกเชนมาประยุกต์ใช้ในการทำธุรกิจครับ ในขณะที่ 11% ของบริษัททั่วโลกใช้บล็อกเชนในธุรกิจเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ส่วน Deloitte เขาก็มองนะครับว่า 55% ขององค์กรทั่วโลกกำลังมองว่าการนำเทคโนโลยีบล็อกเชนมาใช้ถือว่าเป็นกลยุทธ์ที่สำคัญในการพัฒนาองค์กรครับ เพราะฉะนั้นไม่แปลกใจที่ IDC สำนักวิจัยระดับโลกถึงมองว่าเทคโนโลยีบล็อกเชนถึงมีแนวโน้มเติบโตสูงถึง 190,000 ล้านเหรียญหรือ 6 ล้านล้านบาท ที่เป็นอัตราการเติบโตสูงถึง 48% ต่อปี ไปจนถึงปี 2024 ไม่ธรรมดาเลยนะครับ จะมีสักกี่ธุรกิจที่สามารถทำได้ขนาดนี้ ฟังดูแล้วน่าตื่นเต้นมากๆเลยนะครับ และหนึ่งในประโยชน์ของบล็อกเชนที่ตอนนี้มาแรงมากๆ แล้วก็นำไปต่อยอดใช้กันมากขึ้นคือสกุลเงินดิจิทัลหรือว่าคริปโตเคอเรนซีนั่นเองครับ และนี่คือเทรนด์ที่ 2 ที่เป็นโอกาสในการลงทุนสำหรับพวกเราครับ คริปโตเคอเรนซีคือสินทรัพย์ดิจิทัลที่ต้องอาศัยการเข้ารหัสเพื่อใช้ในการป้องกัน และยืนยันธุรกรรมผ่านระบบบล็อกเชนซึ่งถูกนำมาใช้เป็นสื่อกลางในการแลกเปลี่ยนซื้อสินค้าบริการต่างๆ รวมถึงใช้แลกเปลี่ยนระหว่างสินทรัพย์ดิจิทัลผ่านทางออนไลน์ ปัจจุบันร้านค้าทั่วโลกเริ่มเปิดรับและก็อนุญาตให้สามารถใช้สกุลเงินดิจิทัลกันอย่างแพร่หลายมากขึ้นครับ ในขณะที่การลงทุนเองก็ได้รับความนิยมจากทั้งนักลงทุนรายย่อย และนักลงทุนสถาบันมากขึ้นเช่นกัน สังเกตจากสัดส่วนกว่า 70%ของนักลงทุนทั่วโลกที่ถือครองบิตคอยน์คือนักลงทุนรายย่อยครับ จุดที่น่าสนใจคือสัดส่วนที่นักลงทุนรายย่อยที่ถือบิตคอยน์ตอนนี้เริ่มมีแนวโน้มสูงมากขึ้นครับ ในขณะที่จำนวนการเปิดบัญชีซื้อขายสกุลเงินดิจิทัลในแอป Coinbase ก็เพิ่มขึ้นมากกว่า 10 เท่าตัวในช่วง 5 ปีที่ผ่านมา จาก 4 ล้านบัญชีเป็น 56 ล้านบัญชีในปี 2021 ครับ ส่วนนักลงทุนสถาบันเองก็หันมาลงทุนในสกุลเงินดิจิทัลมากขึ้นเช่นเดียวกัน แนวโน้มสดใสมากเลยนะครับ โดยมีจุดเปลี่ยนที่สำคัญก็คือตอนนี้สถาบันการเงินชื่อดังหลายแห่งก็เริ่มแนะนำคุณลูกค้าให้จัดสรรเงินมาลงทุนในสกุลเงินดิจิทัลมากยิ่งขึ้นครับ เพียงแต่ว่าต้องเป็น High Net Worth หรือว่าคนที่มีความมั่งคั่งสูง แล้วก็มีส่วนนะฮะในการช่วยจุดกระแสให้คนทั่วโลกหันมาสนใจตลาดสินทรัพย์ดิจิทัลมากขึ้น แต่ว่าในปัจจุบันครับตลาดสินทรัพย์ดิจิทัลก็มีทางเลือกในการลงทุนมากมาย มีเหรียญให้เลือกเยอะด้วยนะครับ และในภาพรวมมีมูลค่าตลาดสินทรัพย์ดิจิทัลที่มีมูลค่ารวมกันประมาณ 2 ล้านล้านเหรียญแม้ว่าจะลดลงจากตอนจุดสูงสุดกว่าครึ่งหนึ่งในปี 2020 ที่ผ่านมา แต่ก็ถือว่ามีแนวโน้มเติบโตเป็นขาขึ้นในภาพระยะยาวครับ พอฟังมาถึงตรงนี้แล้วก็จะเห็นว่าทั้งบล็อกเชนและคริปโตเคอเรนซีเติบโตจริงครับ เปลี่ยนโลกได้หลายอย่าง แล้วก็เป็นเทรนด์ที่เราไม่ควรจะมองข้ามแล้วครับและที่น่าสนใจคือมีหุ้นที่มองเห็นโอกาสและทำธุรกิจที่เติบโตไปพร้อมกับ 2 เทรนด์นี้หลายบริษัทเลยแหละครับ ยกตัวอย่างหุ้นมาราธอนดิจิตอลเป็นผู้ประกอบธุรกิจขุดบิตคอยน์สัญชาติสหรัฐอเมริกา โดยคาดว่าจะมีรายได้สูงเพิ่มขึ้นเป็นเกือบ 30,000 ล้านบาทในปีนี้ เติบโต 3 เท่าตัวเลยครับ ส่วนหุ้น TSMC คือผู้นำผลิตชิปเซมิคอนดักเตอร์อันดับหนึ่งของโลกจากไต้หวัน ด้วยส่วนแบ่งการตลาดที่สูงถึง 53%ทำให้คาดว่ากำไรจะเติบโตได้ 37.3%ไม่ธรรมดาเลยนะครับ ส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะเติบโตไปพร้อมกับธุรกิจขุดเหมืองคริปโตที่ต้องการใช้ชิปมหาศาลเลยครับ ถัดมาคือหุ้น MicroStrategy ของคุณ Michael Saylor ที่มุ่งมั่นอย่างมากกับการเข้าไปลงทุนใน Bitcoin โดยทยอยเก็บสะสมตั้งแต่เดือนสิงหาคมปี 2020 ล่าสุดไม่กี่วันที่ผ่านมาก็เพิ่งจะซื้อเพิ่มอีก 6,000 ล้านบาท จนตอนนี้มีมูลค่าสูงถึง 129,218 Bitcoin หรือ 200,000 ล้านบาทมากที่สุดในโลกเลยครับ นั่นก็แปลว่าการที่ Bitcoin ขึ้นหรือลงก็จะมีผลกระทบต่อผลประกอบการของ MicroStrategy โดยตรงเลยแหละครับ แต่ข้อสังเกตคือทุกครั้งที่ MicroStrategy ประกาศซื้อ Bitcoin เพิ่มทีไรก็มักจะมีแรงขายแล้วก็ปรับฐานระยะสั้นทุกทีเลยแหละครับ แต่ระยะกลางก็จะเด้งขึ้นมาได้ ในขณะเดียวกันครับ ถ้าการซื้อขายสกุลเงินดิจิทัลได้รับความนิยมเพิ่มมากขึ้น ธุรกิจที่เติบโตได้ดีคือแพลตฟอร์มแลกเปลี่ยนสกุลเงินดิจิทัลยกตัวอย่าง Coinbase ครับเป็นแพลตฟอร์มแลกเปลี่ยนสกุลเงินดิจิทัลที่ให้บริการกว่า 100 ประเทศทั่วโลก แล้วก็มีขนาดใหญ่ที่สุดในสหรัฐอเมริกา ปัจจุบันนั้นมีฐานจำนวนผู้ใช้งานสูงถึง 73 ล้านคนครับ แล้วก็มีสินทรัพย์ที่มีการซื้อขายบนแพลตฟอร์มสูงถึง 250,000 ล้านเหรียญ นั่นคือกลุ่มหุ้นที่เติบโตหรือว่าได้ประโยชน์ไปพร้อมกับสกุลเงินดิจิทัลครับหันมาดูตัวอย่างหุ้นที่เติบโตไปพร้อมกับเทคโนโลยี BLOCKCHAIN กันบ้างครับ ยกตัวอย่างหุ้น IBM ผู้นำให้บริการด้านซอฟต์แวร์ AI Cloud และการเป็นที่ปรึกษาเป็นบริษัทที่พวกเรานักลงทุนคนไทยรู้จักเป็นอย่างดี ตอนนี้ให้บริการบล็อกเชนในธุรกิจอาหารและอุตสาหกรรมยานยนต์แล้วล่ะครับ ส่วนตัวอย่างหุ้นอีกหนึ่งตัวคือ Oracle เป็นบริษัทซอฟต์แวร์รายใหญ่อันดับต้นๆของโลก โดยได้มีการเปิดให้บริการบล็อกเชนที่เกี่ยวข้องกับการทำธุรกรรมการเงิน และช่วยลดความซับซ้อนของกระบวนการจัดทำเอกสาร เพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของคุณลูกค้าได้มากขึ้นอย่างมีนัยสำคัญครับ
ไม่แปลกใจที่ผลประกอบการถึงเติบโตได้ดีอย่างต่อเนื่องครับ โอเค พอจะเห็นภาพรวมกันแล้วนะครับ มาวิเคราะห์ค้นหาโอกาสในการลงทุนกันหน่อยครับ ความเห็นของถามอีกกับอิก ส่วนตัวเนี่ยผมเปิดใจแล้วก็ชื่นชอบศึกษาทั้ง2เทรนด์นี้มากๆอยู่แล้วนะครับ แล้วก็เชื่อว่าเป็นเทรนด์ที่กำลังเปลี่ยนโลกอนาคตคำว่าอนาคตอาจจะไม่ได้ไกลเหมือนกับที่หลายคนคิดนะครับ หรือจริงๆแล้วกำลังเกิดขึ้นตอนนี้แล้ว และในฐานะนักลงทุนพวกเราเองก็ไม่ควรจะปล่อยผ่านครับ ความสวยงามของโลกการลงทุน คือเราไม่ต้องเลือกว่าเทรนด์ไหนกำลังจะมา แต่เราสามารถลงทุนเติบโตไปพร้อมกับทั้ง2เทรนด์เลยแหละครับ ถ้าจะเข้าไปลงทุนสกุลเงินดิจิตอลด้วยตัวเองก็ทำได้ครับ หรือจะลงทุนผ่านหุ้นเองก็ทำได้เช่นกัน แต่จำเป็นต้องเริ่มลงทุนบ้างแล้วนะครับ ส่วนจะมีสัดส่วนมากหรือน้อยแค่ไหนก็แล้วแต่ว่าเราจะรับความเสี่ยงได้มากน้อยเพียงใดนะครับ แต่ถ้าไม่มีเวลาหรือไม่ได้ศึกษาด้วยตัวเองมากเพียงพอ อีกหนึ่งทางเลือกที่น่าสนใจคือการลงทุนผ่านกองทุนรวมครับ กองทุนเปิด LH BLOCKCHAIN หรือว่า LH BLOCKCHAIN Trigger Fund ครับก็เป็นตัวอย่างทางเลือกการลงทุนที่น่าสนใจ โดยมี character พิเศษเป็นกองทุนประเภท Trigger Fund ครับ Trigger Fund นั่นก็คือกองทุนที่ตั้งเป้าหมายว่าสามารถเลิกกองเมื่อได้ระดับผลตอบแทนถึงจุดหนึ่งครับตามกรอบระยะเวลาที่กำหนดเอาไว้ ยกตัวอย่าง LH BLOCKCHAIN Trigger Fund ตั้งเป้าหมายไว้ว่าจะมีมูลค่าหน่วยลงทุนที่ 10 บาท 80 สตางค์จากการลงทุนในระยะเวลา 8 เดือน มาทำความเข้าใจกลไกกันหน่อยครับ กลไกของ Trigger Fund กองนี้จะแตกต่างจากกองทุนรวมทั่วไปครับ เช่น ถ้าราคา IPO มีมูลค่าหน่วยลงทุน 10 บาทต่อหน่วย เมื่อเวลาผ่านไปมูลค่าเพิ่มขึ้นถึง 10 บาท 30 สตางค์ต่อหน่วย บริษัทจัดการจะปิดการขายกองทุน LH BLOCKCHAIN ไม่รับคำสั่งซื้อแล้วนะครับ และต่อไปก็ต้องรอลุ้นว่าจะถึง 10 บาท 80 สตางค์ตามเป้าหมายให้ Trigger ในระยะเวลาที่กำหนดไว้หรือไม่ครับ แบ่งเป็น 2 กรณีครับ กรณีที่ 1 ถ้า Trigger ความหมายคือมูลค่าหน่วยลงทุนเพิ่มขึ้นถึง 10 บาท 80 สตางค์ต่อหน่วยภายใน 8 เดือน และมีมูลค่ารับซื้อคืนหน่วยลงทุนไม่ต่ำกว่า 10 บาท 70 สตางค์ต่อหน่วย บริษัทจัดการจะรับซื้อคืนหน่วยลงทุนอัตโนมัติภายใน 5 วันทำการนับตั้งแต่วันที่เกิดเหตุการณ์วันที่เกิด trigger นะครับ กรณีที่ 2 ไม่ trigger โดยถ้าหากว่าครบกำหนด 8 เดือนแล้วนับตั้งแต่วันจดทะเบียนกองทุน แต่มูลค่าหน่วยลงทุนไม่ถึง 10 บาท 80 สตางค์ต่อหน่วย และมีมูลค่ารับซื้อคืนหน่วยลงทุนไม่ถึง 10 บาท 70 สตางค์ต่อหน่วย บริษัทจัดการจะเปิดให้ผู้ถือหน่วยลงทุน สามารถขายหรือว่าสับเปลี่ยนหน่วยลงทุนได้ทุกวันทำการซื้อขายหน่วยลงทุนที่บริษัทจัดการกำหนดเอาไว้ จนกว่าจะเข้าเงื่อนไขการเลิกกองทุนตามเงื่อนไขที่ระบุไว้ครับ
สิ่งสำคัญคือในระหว่าง 8 เดือนแรก นับจากวันที่เริ่มทำการจดทะเบียนกองทุน ผู้ถือหน่วยลงทุน LH BLOCKCHAIN จะไม่สามารถทำรายการขายคืนหน่วยลงทุนได้ โดยเป็นไปตามเงื่อนไขที่ระบุไว้ในหนังสือชี้ชวนกองทุนครับ
ราคาบิตคอยน์ร่วงหนักจากจุดสูงสุดประมาณ 50% ก็ถือว่าเป็นภาพหัวข่าวใหญ่ตั้งแต่ต้นปีนี้เลยนะครับ เป็นคนละภาพกับที่เราเห็นปีที่แล้วที่เป็นขาขึ้นมาโดยตลอดครับ และข้อสังเกตคือช่วงที่ตลาดร่วงแรง แต่พอไปดูพื้นฐานก็จะเห็นว่ามีการเอาบล็อกเชนและคริปโตเคอเรนซีเอาไปใช้ในชีวิตจริงมากขึ้นครับ นั่นหมายความว่าการปรับฐานมีโอกาสเป็นการปรับฐานชั่วคราว ในท้ายที่สุดก็มีโอกาสที่จะเด้ง ข้อสังเกตถัดมาคือการร่วงรอบนี้ใช้เวลาแค่ 4 เดือนครับ แต่ร่วงหนักแบบนี้ตามธรรมชาติ เวลาเด้งจะมีโอกาสเด้งแรงมากๆ นั่นแปลว่าเป้าหมายของ Trigger Fund ที่ 8% ก็มีโอกาสถึงได้ไม่ยากเลยนะครับ และถ้าว่าดูตามสถิติย้อนหลังในช่วงที่ผ่านมาก็เห็นว่ากองทุนประเภทนี้มีโอกาสสูงที่จะทำได้ตามเป้าหมายภายในระยะเวลาที่กำหนดไว้ครับ ข้อดีถัดมาคือการออกแบบโครงสร้างกองทุนที่เป็นส่วนผสมที่ลงตัวมากๆครับ โดยกองทุนเปิด LH BLOCKCHAIN เข้าไปลงทุนใน 2 กองทุนหลัก คือ VanEck Digital Transformation ETF หรือ DAPP และ Invesco CoinShares Global Blockchain UCITS ETF Fund หรือ BCHN ซึ่งบริหารจัดการโดยผู้จัดการกองทุนระดับโลกครับ โดยกองทุนเปิด LH BLOCKCHAIN สามารถเพิ่มหรือว่าลดสัดส่วนของทั้ง 2 กองได้เต็มที่ตั้งแต่ 0 จนถึง 100% เลยแหละครับ สามารถปรับได้ตามสถานการณ์เพื่อให้ได้ผลตอบแทนตามเป้าหมาย และควบคุมความเสี่ยงไม่ให้มากเกินไป เมื่อเทียบกับการลงทุนในคริปโตด้วยตัวเอง และเมื่อดูจากผลตอบแทนก็น่าสนใจครับ เพราะจะเห็นว่าตอนช่วงที่ Bitcoin เป็นขาขึ้น ทั้ง 2 กองก็ให้ผลตอบแทนเป็นบวกครับ แต่ว่า VanEck Digital Transformation ETF นั้นให้ผลตอบแทนที่สูงกว่า ส่วนตอนที่เป็นขาลงกองทุน Invesco CoinShares Global Blockchain UCITS ETF Fund นะกลับร่วงลงมาน้อยกว่านะครับ เหตุผลเป็นเพราะ VanEck Digital Transformation ETF นั้นเน้นลงทุนในหุ้นที่เกี่ยวข้องกับสินทรัพย์ดิจิทัลมากกว่าทำให้มีความสัมพันธ์กับ Bitcoin มากกว่านั่นเองครับ ในขณะที่ Invesco CoinShares Global Blockchain UCITS ETF Fund จะเน้นมาทาง Blockchain มากกว่าครับ นั่นก็เท่ากับว่าการลงทุนใน 2 กองนี้เป็นการช่วยกระจายการลงทุนได้ดี เพราะมี character ที่แตกต่างกัน โดยเป็นการกระจายความเสี่ยงทั้งในแง่ของตัวหุ้น และประเภทสินทรัพย์ที่เข้าไปลงทุนนั่นคือบล็อกเชนและสินทรัพย์ดิจิทัลครับทำให้เป็นส่วนผสมที่ลงตัวมากๆ ไปดูหุ้นที่ถือเยอะสุดในพอร์ตของทั้ง 2 กองกันบ้างครับ
เช่นทั้งกองของ VanEck Digital Transformation ETF ที่ลงทุนใน Block Inc. ผู้ให้บริการแพลตฟอร์มซื้อขาย Bitcoin มีการลงทุนในหุ้นที่ผมได้เล่าไปแล้วทั้ง Coinbase แล้วก็ Marathon Digital ครับ ส่วน Invesco CoinShares Global Blockchain UCITS ETF Fund ลงทุนในหุ้น Kakao Corp เป็นบริษัทสัญชาติเกาหลีใต้ชื่อดังที่มีบริษัทลูกลงทุนในบล็อกเชนแพลตฟอร์มและลงทุนในหุ้นที่ให้บริการแพลตฟอร์มแลกเปลี่ยนสกุลเงินดิจิทัลหลายบริษัท และ TSMC ผู้ผลิตชิปใหญ่ที่สุดในโลกจากไต้หวันครับ
เห็นว่าเป็นหุ้นที่ดีมีคุณภาพเป็นผู้นำตลาดทั้งนั้นเลยนะครับ แต่ก็จะมีความผันผวนได้เหมือนกัน แต่ว่าจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งก็คือกองทุนเปิด LH BLOCKCHAIN นั้นยังบริหารจัดการกองทุนเป็นแบบ dynamic ครับ ปรับเปลี่ยนได้ตามสถานการณ์เพิ่มสัดส่วนได้ตามความเหมาะสม แล้วก็ตามสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงไป ช่วยทำให้การลงทุนนั้นสบายใจมากขึ้นในระยะยาวครับ
และผมก็ย้ำเสมอว่าทุกการลงทุนมีทั้งโอกาสและความเสี่ยง ทั้งด้านความผันผวนของหุ้น และสถิติที่ให้ผลตอบแทนที่ดีในอดีต ก็ไม่ได้แปลว่าจะเกิดขึ้นอีกในอนาคต และจากการที่กองทุนประเภท Trigger Fund ที่ไม่ได้รับประกันผลตอบแทนตามระยะเวลาที่กำหนด และไม่สามารถขายคืนหน่วยลงทุนในช่วงเวลาที่กำหนดเช่นกันครับยังไงก็ศึกษาข้อมูลและสอบถามเพิ่มเติมได้ตามช่องทางดังต่อไปนี้ครับ
ถ้าชื่นชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ YouTube อย่าลืม Subscribe ครับ ตอนนี้เรามี TikTok ยังไงก็ฝากไป Follow กันด้วยครับ ผมอิก บรรพตจากช่องถามอีกกับอิกทุกเรื่องที่นักลงทุนต้องรู้วันนี้ลากันไปก่อน สวัสดีครับ